เล็งผ่านเลเซอร์โดยที่ไม่ต้องกด N ต้องทำยังไง วันนี้เราจะมาสอนวิธีการเล็งผ่านเลเซอร์ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องกด N เพื่อเปลี่ยน scope นะครับผมแน่นอนว่าการกด N เนี่ยมันบางทีเนี่ยผมจะมือไม่ชินนะครับผมส่วนใหญ่อาจจะมือไม่ชินนะครับผมสำหรับคนที่เล่น Delta Force ในคอมแน่นอนว่าผมก็เป็นหนึ่งในนั้น วันนี้เราจะมาสอนวิธีการปรับเพื่อที่เราเนี่ยจะสามารถเปลี่ยน scope แล้วก็ใช้งานเลเซอร์เนี่ยได้อย่างเต็มที่นั่นเองนะครับผมอันดับแรกเราก็กดไปที่ตั้งค่าครับแล้วก็กดไปที่ Keyboard and Mouse แล้วก็ไปที่แถบ Mouse Sensitivity นะครับผมแล้วก็ไปที่แถบอันนี้นะครับผม Independent Offset Optic Control แล้วก็ตอนแรกเนี่ยมันจะเปลี่ยนไป Toggle with Switch Optic นะครับผมแน่นอนว่าเราก็ต้องเปลี่ยนไปเป็น Independent Offset Optic Control นะครับผมก็เปลี่ยนเป็นแบบ Hold นะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นอีกอันนึงเนี่ยคือเราจะต้องไปตั้งคีย์อีกอันนึงแบบคนละคีย์ไปเลยครับผมกับบางคนอาจจะกด Y บางคนอาจจะกด N นะครับผมแต่ว่าผมไม่ชิน บางคนก็อาจจะใช้อันที่สามแน่นอน แต่ว่าผมใช้อันที่สองเพราะว่ามันกดง่ายกว่า วิธีการใช้งานก็ง่ายๆนะครับผมก็กดคลิกขวาทีเดียวเนี่ยก็จะเป็นเล็งผ่าน scope หลักนะครับผมแล้วก็ถ้ากดคลิกขวาค้างเนี่ยก็จะเล็งผ่านเลเซอร์นั่นเองนะครับผมก็สามารถลองไปปรับใช้ดูกันได้นะครับผมสำหรับใครที่ต้องการที่จะเล่น Build Control แต่ว่าอยากจะวัดระยะใกล้ได้ดีขึ้น ก็สามารถมาลองตั้งค่านี้ดูได้นะครับไปแค่นี้แหละ บ๊ายบาย